อ้ากล้วยเลี้ยงไก่ว่านั่นติ นี่ซุ่มหาบ่หอย
โอ้ยสดอยู่ข้างเท่หมดไหม
นั่นแหละ พูดไหมแมบๆอยู่ไหม
เดี๋ยวที่ถามนี่ก่อน นี่นกที่ ไปเรื่องมันไปยกแขวน จะมากินเรียน อะไรต่อ กินมาดางเราคนข้าง
พูดว่า การนี้ตัว
วิดบ่ล่ะเที่ยวไปดิ
ต่อแล้วเพิ่งซ่อม
พอแล้วผมเอาขึ้นเทิง
กระเทือน
หนังแข็ง กำลังอาละวาดพอดี
เนี่ยน่าสร้างไร ฟองเดียวใครตัวคำมันเด่นหนึ่ง
บอกไป
ไป ยังขวาดไปอยู่เนาะ
บ่ไปบ่ไป
ไปคือ
เจ้าว่านแหซุ่มกันครับพี่น้อง
สวดมื่น ขาหลังมื่น
ตามโซนห่างเด้อ
ถ้ามาเบิ่งผลงานครับ
ขาดได้ดีแฮมื่น
นี่ขาดด้วยกัน
มันอยู่นี่ติดกันติดกันอยู่นี่
หินปูหลายแล้ว
ของในทางนี้ก็ได้ อ้าวไปหมา นี่โคบา
แห12 ศอก
กาตัวหนึ่ง
ที่นี่ปากกามาก
ปากกาอะไรคือว่า อ้าวเขาเรียกซึ่งว่านอนคือเป็นภาษาที่นี่
นี่ ขนาดสองตัว มาหน้ากู ไปงามอยู่ว่าไปใต้ลงมาหนังมัน
นี่ละแฮฟี่ บ่แฮฟี่
อันนั้นบันไดได้ที่ เอาไปมาหัวโอ้ ยอมแล้วยอมแล้ว
เตรียมการนะครับพี่น้อง เนี่ยกำลังออกมากำลังออกมา
อยู่หันแล้วบ่มาเจ้ะ ไป
กำลังออกมากำลังออกมา ว่านแหซุ่มกันครับพี่น้อง 4 3 2 1 <laughs> โอ้ เพิ่นได้ยินเสียงแหเพิ่นก็สิหลบเข้าไปในป่า
แนว หนีตาย
แต่มีปลาโดนี่ปลาน้อยบ่ถือเนี่ย
ปลาใหญ่กวนมันติ
มีอยู่เด้บอดจุกๆอยู่ในป่า
ปลาน้อยบ่เรียน
ไปบันไดบ่คือวะ มันเหมือนแห้งกู
คันถืกปลาชะโดมันตึงๆเลยแน่เนาะ
สัตว์โจกเด้อ
แหตกพื้น
ไฟฟ้าตามรถ
แหตกพื้นก็สิตามแล้วติเนาะ
แม่น
นี่ไป
ทางพู้น
อืม หาตัว
ซนบ่
บ่มิด
เอามาทอนสุดท้ายเอาเลยติ
โอ
เอ้ตั้วประกันมาแล้ว
ลูก ลูก
โอ้หลายอยู่ โอ้
ลูก
<laughs>
ลูกมัน
อือฮึ นี่ล่ะแหตี แหตีตัวส่ำนี้ล่ะ
<laughs> เอาแหนได้หน่อยมันเกี่ยวได้ไปนี่เดียน อู้เดี๋ยวขี้ดินนะ
ปลากระแยงก็มี
แย่งตัวหนึ่ง <laughs>
นี่ครับผลงานครับพี่น้อง แหตี แหตีกินตัวส่ำนี้ล่ะ เบิ่งพื้นนี้ครับพี่น้อง คือบ่
มากควงขาด
โอ้
วานป่าใหญ่แต่มัน งาใหม่
ปลาตะเพียน มันอยู่ในหั้นมันจะออกมาอยู่ <laughs>
ปลาโดขวง
หมานอยู่ครับพี่น้องปลาตะเพียนตัวใหญ่เติบอยู่ ปลาตะเพียน มันซ่อนแต่ปากกาแล้วเนาะ ตัวปากกา หมอสั่งเหยียบ
โอ้มาเลยเว้ย กูเงินแล้ววันนี้เฮา
มีท่อ
มีคู่แข่งครับ โอ้ย
ผู้นอนก็บ่ได้นอนแล้วบาดนี้ ก็แกล้งกัน เพิ่นมาสอง
ตัวเล็กปล่อย
เพิ่นมาสองเพิ่นมาสาม
ไม่สองบ่สามบ่ไผ่
หาไปดูก่อนไข่ โทรมาสี่หาใจ
เลยรักโทรมา
เพราะมันหลายคนเลยต้องหาเวลา
มาโทษโทษไปวะ
มันไหลขึ้นมาจน
เฮ้ยมันอยู่อยู่ดอกเว้ยหาว่าอะไร
มันไหลขึ้น
โอ้ ไหลขึ้นแบบเลย
ไหลขึ้นมาหาวันหันวันเนี่ย
โอ้ย
เป็นไม่น่าดัง
เป็นบ่ออกกันเลย
ตกใจ
ครับขาวลง
วันน้องมาได้ตีมื้อนี้
บ่หวนเมียแล้ว
ติ
ถูไว้กันละ
เฮ้ย
ถูไว้แล้วบ่ถือ
มันบ่ถือก็มันเลยเมื่อ
สมควร เอาว่าสมกูอาบน้ำยาค่ารถไว้ตีรถอัน
ต้องมาสุดตรงมามาเลย
โอ้ยกิน เขาแล้วมาแล้วมาแต่ตลาด
ผมมา
โอ้ยสุมามามันคือแค่สุมามาแหละ
ไม่ที่ไป บ้านปักเสียง เชียงวัด ไป ย่างที่หา ตุ่ม
โอ้ย มามาอืดมันหลายทีแบบนี้
กินน้ำมันก่อนคน มาใหม่กินน้ำมัน
ให้เขากินเลย มันบ่ ใช่มันบ่โตเขา
โอ้ยมันจะเพิ่นน่ะละ
โอ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดนั่นๆขึ้นยืนบ่ดีก็ได้
เอ้า มันจังหวะอีสายเด้
กังกะกังกะก็บ่ดีเด้ขาเพิ่นยาวมันก็สิพอดี
หัวเฮามัน
ของสตาร์ทรถเพื่อเดี๋ยวนี้ก็บ่เมื่อยดิ
หัวเฮากับมาทางที่
เนี่ย
ออกตะกร้าหนึงก็บ่เป็นเก้าติ
เอาเงี้ยคือบ่หูเนี่ย
เบิ่ง
ปลาใหญ่แล้ว ปลาใหญ่แล้วบ่ฮุบ
มันปลาขาวบ่ ปลาขาวตายแฮทีอะ
มันคือเสียงสั่นไม่สิ
แต่บ่ไม่กับปลามันแล้ว
ไม่ยังไง
ปอดไม่ตัว
ป้าตัว
ก็ยังตึกอยู่บ่เซาบ่ถือกติ
มันมาอังไดตึกอยู่หมดมือแม่
มันไปไกลอยู่หั่น มันไปไกลอยู่หั่น
เออก็ขึ้นมาจั่งซั่นล่ะหำตะเว้น
ฟ้าวแล้วฟ้าวแล้ว
ตาบ่ค่อย
นี่ครับผลงานปลานิ่นก็มี ปลากระแยงมีทุกปลาครับปลาแม่น้ำ อาบน้ำแข็งไว้ครับผม โอ้ปลานี่ก็เห็นบ่ปลา ปลาหักกล้วยเตะเอิ้น นี่ครับพี่น้อง ปลาหักกล้วยแม่ไข่
หนังบ่มีว่านไปไกลหลาย ลงทางพอดี
ไม่หลายอยู่ครับ
ออกไปแล้ว
จมมือนั่นน่ะ จมว่า
บ่จมหาว่าตัว
หลวงปู่
โอ้เมามามาแล้วนั่นน่ะ
เตรียมการอีกแล้วครับ ซุ่มอีกแล้ว ปลาสะโดหลายครับปลาสะโดหลาย
ตื่นแต่ดึกไหม ตื่นแต่ดึกมาแต่เช้าแล้วนะ
ไปไป
อ๋อ
นี่เลยบังเขาดีแต่เลย ป่ามามันก็เตรียมมาบ่มีบ่อนสิออกมา
มันก็แม่นอยู่แล้วถ้ามันมา มันจะเช้ามานี่มันเอ้าเฮ้ยแงกหนึ่งเด้อบาดนี้
ตอนสิเดียวฮอด เดี๋ยว
แงก แม่นถ้าคือบาดได้ซ้อนนั่นที่ว่ายึกอยู่
ว่ามันแยก
แงกแงกว้ายหินได้ห้าวอยู่จับไว้ซื่อ
คนหมานมามันมีป่าดอกแต่ว่าบ่ได้น้ำหมูดอกนี่ก็ได้ มันบ่ได้หลายคือหมู ได้ มือละหีบกับมันมากคือเขา
ชนอยู่ครับพี่น้องชนอยู่
มันติด ประเภทนี้ติด ตึกแหแล้ว
ใกล้ ใกล้ตลาดมันมาเอามาเดี๋ยวให้กินตัว
โอ้ยมันบ่อึดเด้
บ่มีแนวไปขาย
เต็มตู้อยู่
ตลาดแลง
เต็มตู้อยู่โอ้เคยไปขายตลาด แรงนี่เกีย
เนี่ยแล้วเจ้าแม่เมียเจ้าดิ
เนี่ยเราไปตลาดแรก
ยามเช้า อีทางที่
ปลานิดหน่อยละคันนี้
บ่ปลาตะเพียน
ปลาเทียน
ตำแต่ที่แรก
เทียนกับเทียนเถอะ
เป็นถ้าว่าปลาขี้ตัวอีก อ้าวอ้าวอ้าวมันสิหมดแล้วเด้เฮีย
เหมือนมันอยู่หันละหันมันปลาเทียนซื่อมันตัวใหญ่ปานใดมันก็เข้าปลาเทียนเลยน่ะ
บ่มีแหมไอ้ทอง
ตัวละ
ปลาขี้ตัว
ปีนผาออกแล้ว
โลหะขีดกูก็ได้มาแล้วมัน กูว่าโลมันเต้นอยู่กลางแหกู
เอา
ฟ้าวครับเที่ยวนี้ฟ้าว
เห็นกูก็เฮ้ยกูบ่ลงงมหมดเทีย
โอ้ย
ปลาเทียน
สิได้สำรวจแหตัวนี้
ปลาเทียนคือ
ข้างล่างบ่มีหยัง
โอ้
สองตัว แล้วปลาซับตา
ปลาขาวเหียปลาขาว
ปลาซับตาพอเอ้ย
เอาลงหมดเอาลง
เหียปลาขาวเหียปลาขาวโอ้หมานอยู่เด้อครับพี่น้อง
ก่อน
บาทละ
จักหน่อยตัว
5 ตัว10ตัว
นี่ตัว เรียกระบาดสิได้เงือกไว้
ขาดอีกแล้ว
ได้อยู่แห่งนั่ง
ขาดก้อนหินขาดปลา
ก้อนหินครับ
ก้อนหินก้อนหินน้ำนอเนาะหิน น้ำหลาย อยู่เลิงครับ เลิงบ้านหนองไหล บ้านโคกศรีครับ ขอนแก่น กว้างเลยครับ ปลาหลายคักขนาดครับ มันแต่หน้าฟ้าใหม่ฝนใหม่ครับ ปลาขึ้น ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ครับ กดติดตามให้เด้อ ทำช่องใหม่ครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ